สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไป staycation กันที่โรงแรม Skyview Hotel สุขุมวิท ยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็เช็คอินเสร็จแล้วค่ะ กำลังเดินไปที่ห้องนี้ Happy Birthday ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องพักแล้วนะคะ เราจองห้องพักผ่าน Hungryhub นะคะ โปรมันอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็ใช้เราเที่ยวด้วยกันด้วยก็เลย หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ บาท ราคานี้คือได้อะไรบ้างก็คือได้ห้องแกรนด์พรีเมียมนะคะ แล้วก็ได้บุฟเฟ่ที่ห้องอาหารพรามสองคนเนาะ เก้าสิบ นาทีค่ะ แล้วก็อันนี้คือรวมอาหารเช้าแล้วด้วย เช็คอินบ่ายสามเช็คเอาท์เที่ยงนะคะ อีก สองสาม วันก็จะวันเกิดแฟนแล้ว ว่าเป็นวันเกิดค่ะ เขาก็เลยให้เค้กมาด้วยจ้า คิวๆอร่อย แบบ ว่า มันขมดีอะชอบ ชอบช็อกโกแลตขมๆ หลังจากที่กินเค้กเสร็จนะคะ ก็ แอบแวบไป ประชุมมาค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว เข้า เข้าไปหาแฟนกันดีกว่า
กลับมาแล้วเหรอครับ
หิวยัง ไปกินข้าวกันค่ะ มุ่งหน้าสู่พรายชั้นเจ็ด ซุปเห็ดทรัฟเฟิลเย็นนะคะ คู่กับขนมปังกระเทียมเป็น sourdough ขนมปังกระเทียมมันชัดอะ เดี๋ยวได้กลิ่นทรัฟเฟิลหอมมากเลย Angel hair ซอสไข่เค็มค่ะ แล้วก็เป็นกุ้งย่างเทริยากิ เผ็ดนะ นิดหน่อย ก็ ไม่รู้ว่ารสชาติยังไงดี เป็นอร่อยแบบแปลกๆคือเส้นมันอร่อย โน ไปค่ะจานต่อไป นี่ก็เป็นคาเนโลนี่ผัดซอสเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ แบ่งกันคนละชิ้น เคลียร์ผักก่อน ชิ้นใหญ่อะแต่เจนว่า เจนกินได้
ช้อน
ขออนุญาตนะคะ อืม อร่อย เนื้อมันนุ่ม ก็ ซอสเห็ดคือแบบหอม อร่อยมาก ไม่ดี แต่ว่า เส้นมัน แข็งนิดนึง แต่รสชาติคือแบบดีเลย ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วและเส้นสาลุโซบะค่ะ โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย นุ่ม ตายแล้ว ขอขิงจ้า อืม นุ่มมาก รสมันจะไม่เด็ด เขาเรียกอะไร รสมันไม่ได้เข้มอ่ะ อร่อย นี่เป็น grilled scallop นะคะ หอยเชลล์กับผักขม ย่างชีส แล้วก็เนยกระเทียมจ้า อุ้ย หอนหอน โอ้ย <laughs> ดีมาก น้ำจิ้มก็ดีเลย เนาะ สกาลอปก็คือแบบดี ผักขมก็คือแบบเข้ากันสุดๆ ต้องสั่งเพิ่ม หมูสามชั้นผัดซอสมิโซะและน้ำมันพริกค่ะ โอ้ my god นุ่มมาก พร้อมนะ พร้อม พร้อมมาก อืม อยากได้ข้าวแต่ว่า เราเลยไม่ได้จัดนะ แต่ว่ากินกับข้าวแล้วแบบ อร่อย มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อน่องตุ๋นแห้งราดน้ำเกรวี่กับผักกวางตุ้งค่ะ เอาไงดีนะ เราผู้ ไม่กินเนื้อ กินไหมชิ้นเล็กๆแล้วกัน นี่ก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย <laughs> อร่อยเส้นหมี่ยังเลย ทำไงดี อืม อืม เนื้อนุ่มค่ะ เกี๊ยวกรอบค่ะ แต่สำหรับเจนเจนรู้สึกว่า มันไม่ถูกจริตเจน อืม กุ้งเผาค่ะ อู้มาตั้งนานแล้วยังอุ่นๆอยู่เลย แกะ ย่างกำลังดีแบบว่า มันไม่ เนื้อมันไม่ติดเหลืองแล้วก็สดค่ะ สัมผัสได้ว่ามันไม่ยุ่ย อืม อร่อยมาตรฐานกุ้งเผา แซลมอนเทริยากิ ชิม
ชิมอะไร
จิม จิมอ่ะหล่น น้องหล่นแล้วไม่เสียไปซองเหมือน อืม อืม หอม แซลมอนหอมเทริยากิคือแบบดีมัน มันเข้ากันอยู่แล้วป่ะแซลมอนกับเทริยากิ ไก่นำปังซอสทาทาค่ะ หอมมาก ร้อนด้วย อืม ไก่มันก้ำกึ่งระหว่าง นุ่มแต่เนื้อมันเยอะอะ กับด้าน แต่ซอสทาทาเอยหรือซอส ที่ราดมาเนี่ยอร่อยแป้งก็กรอบๆหอยเชลล์ย่างราดด้วยซอสมะม่วงซาลซ่าแล้วก็มะม่วงโฟมค่ะดูความโฟมนี่สินี่เนี่ย นี่เป็นเกลือ
เกลือ
เค็มมากไหม
ก็แบบเกลือ
โอ้ มีเนื้อมะม่วงด้วยจ้า ซิมซิม อืม สกาลอปอ่ะบอกว่าย่างนะแต่ว่าเนื้อมันเต็มเนื้อมันเด้งมันไม่ มันไม่ขาดน้ำอ่ะคือแบบก็เลย น่าสนใจมากอันนี้จะดูเป็นของหวานยังไงไม่รู้มันแอบหวานมะม่วง
เค็ม
เปรียบเทียบกับสกาลอปผักขมชีสตะกี้นี้คือแบบ คนละเรื่องกันเลย คาเนลนี่สายลุงกับเบคอนคาโบนาร่าซอสค่ะ คืออาจจะเห็นแค่ว่ามันจะไม่มีแค่สีเขียวกับฟ้าคือสีอื่นก็มีนะคือแบบมันอยู่ข้างใน อ่ะกลับได้ให้ดู เรนโบว์ เรามีความสามารถพอใช่ไหม <laughs> เสียชื่อนักกินไม่ได้หนึ่งคำต้องหมด อร่อย ความเค็มนี้ จากคำที่แล้วหรือจากอันนี้ <laughs> อร่อยค่ะอร่อยมากเลย คารามาลาต้าครีมเพสโต้กับผักขม แล้วก็ซอสโฟมใบโหระพา ถึงจะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแต่ว่า <laughs> ต้องใช้ช้อนไหมเพราะว่าเออมันอยู่ข้างใน ครีมมันแบบอยู่ข้างใน หอมทรัฟเฟิลอ่ะ จะบอกแค่ครั้งครั้งแรกที่มันเข้าปากเท่านั้นที่เหลือมันก็จะเป็น บางอย่างที่มันไม่เข้าเส้น มาฟอดีคั่วพริกกระเทียมและผักชีค่ะเสิร์ฟคู่กับกุ้งแม่น้ำย่าง แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังว่า เส้นมันจะ rainbow ด้วยเอ๊ะหรือว่าเส้นหมดเขาก็เลยใช้เส้น rainbow มา อุ๊ย อุ๊ยดู มันกุ้งนี้สิ ความมันกุ้งมันกุ้ง เงียบ ทำไมเละเทะอย่างงี้ทำไมเราเป็นคนเละเทะอย่างงี้ อืม โอ้ อืม กุ้งคือ the best อร่อยอร่อยนี่คือกุ้ง
เขาแถมไม่อยากคุณ
the best พับหมูตุ๋นจ้า มาเป็นครัวซองซะงั้น งงนิดหน่อยแต่ก็
ครับ
น่าจะอันนี้แหละ
ครัวซองพับ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยนุ่มมาก
ครัวซองเหรอ
น้ำอ่ะ อืม ดีงามขั้นสุด ทำไมเราไม่เจอเมนูนี้ก่อน ทำไมเราไม่ลองเป็นอันสุดท้าย กินเสร็จแล้วค่ะทุกคน อิ่มมาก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  เลย เออ ที่จริงก็ว่าจะไปที่ลาวชั้นสามสิบสามก่อน นะคะ เพราะว่าเราได้เครื่องดื่มฟรีคนละแก้วค่ะ แต่ว่า เรากินต่อไปไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไปประชุมนะคะ กลับมาแล้วก็ค่อยกินแล้วกันเนาะ ประชุมก่อนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ประชุมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้ว ก็กำลังเดินกลับโรงแรมค่ะ สกายวิวอยู่ Skyview Hotel อยู่สุขุมวิทยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ แต่โรงแรมที่เจนประชุมอ่ะอยู่ สุขุมวิท สิบแปดค่ะ ก็เดินไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงค่ะ มันก็ไม่ได้มืดเท่าไหร่ค่ะ ก็สว่างดี แล้วก็ด้วยความที่มันมีผับมีบาร์ใช่ไหมเปิดกลางคืนมันก็เราจะไม่ค่อยเงียบเหงาเท่าไหร่ค่ะ แล้วเราก็จะได้ แวะรับแฟนที่ห้องนะคะ เราก็จะไป เลาส์ค่ะ วานิลาสกาย ไปรับเครื่องดื่ม ฟรีคนละแก้วค่ะ ไปวานิลาสกายกันค่ะ Go จากที่เราเดินไป อุตส่าห์แบบขึ้นบันไดต่อจากชั้นสิบสามไปตั้งเยอะนะคะ ก็ไม่มีที่นั่งค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดูอยู่ คนเยอะ ฉะนั้นเราก็จะไปชั้น
สามสิบสองครับ
สามสิบสาม หรอสามสิบสามสี่สามสิบสองไม่ให้ไปนะคะ
สอง ก็ให้ไปสามสิบสอง ชั้นเดิม
อ๋อ ใช่ใช่ไปชั้นสามสิบสองนะคะ อืม ไปดูกันว่าจะกินอะไร จะได้กินบรรยากาศอย่างที่เกตั้งใจไหมนะ
ครับ
นี่คือ Apple Flower ของเรานะคะ เป็นม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์นะ แต่อันนี้เป็น Dark Moon ค่ะ ของ ของคุณเขา นี่ แล้วก็มีนาโชด้วย จ้า มาชิมกันเถอะดีใจมีเชอรี่ชอบ พอไหวมั้ง แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่ากินได้นะ จากคนไม่กินแอลกอฮอล์ ไปมาลอง Apple Flower เปรี้ยวมาก เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องแล้ว ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วค่ะ ง่วงมากๆ แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่น ต้องตื่นไปกินข้าวเช้าด้วยนะคะ ที่สกายวิวก็เสิร์ฟข้าวเช้าตั้งแต่หกโมงครึ่ง หกโมงหรือหกโมงครึ่งนะ หกโมง ถึงสิบโมงครึ่งนะคะ คิดว่าจะไปกิน ตื่นมาก็แปรงฟันแล้วก็ลงไปกินเลยแล้วกัน แล้วค่อยขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวค่ะ ก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอตัวไปนอนก่อนค่ะ Good morning ค่ะทุกคน เช้าแล้ว จะเก้าโมงครึ่งแล้ว เราไปกินข้าวเช้ากันค่ะ ถึงห้องอาหารแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะเริ่มก็คือกินอาหารเสริมก่อน ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลย พรีไบโอติก อาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ก็คือ ไปดูเทรนมาแบบว่าที่เกาหลีคือมันฮิตมากเลย สาวๆเกาหลีคือชอบกินพรีไบโอติกตอนเช้ากินโปรไบโอติกก่อนนอนนะคะ เราก็เลยแบบ follow กินแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนด้วยนะคะตัวคอลลาเจน booster ค่ะ ให้แบบสร้างคอลลาเจนได้ว่าตัวสุดท้ายจะใส่เอ็นชาค่ะ เป็นคอมบูชาแล้วมันแบบว่าฟองฟู มันจะคนอย่างอื่นลำบาก เพราะฉะนั้นคนอย่างอื่นให้เข้ากันก่อน ไม่รู้คนอื่นทำเหมือนเจไหมนะเดียว ข้าวมากินกัน ข้าวเช้าของเราก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มด้วย ชาสำหรับคนเปื่อยๆ หมดเกลี้ยงเรียบร้อย จานสุดท้ายก็จบด้วย Froot Loops นม แล้วก็ plain yogurt ก็เอาพวกซีเรียลคอนเฟลกมาใส่ด้วยนะ ไม่รู้จะ work ไหม กินอันนี้เสร็จแล้วก็จะ กลับขึ้นห้องไปอาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วอย่างที่เห็นนะคะ ก็ใกล้ได้เวลา check out เข้าไป เต็มที่แล้วนะคะ งั้นก็จะขอตัวไป check out แล้วก็ปิดคลิปไปด้วยเลยค่ะงอแล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้ามาดูกันว่าเจนจะพาไปไหน พาไปกินอะไรกับ Zanita Goes Round ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ